เอ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คิดว่ามาเจอที่นี่นะเนี่ยเราไปทุกที่เลยนะ
จ้ะ มี วันนี้เป็นการพบปะกับอาจารย์แมนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราวที่แล้วนี่ดิฉันมาเป็นลูกค้า คราวนี้มาเป็น เอฟ ซี เชฟอย่างเป็นทางการนะฮะ นี่ เอ๊ะเอ๊ะมีก้างติดไหมเนี่ย
ไม่มีได้ออกแล้ว มาชิมได้นะสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ได้ครับผม นี่ ครูหรือทีมงานนี่เขาบอกว่าพิถีพิถันนะฮะเมื่อกี้ก็แอบชำเลืองไปดูนิดนึงนะฮะ นี่ แล้วปลาสายพันธุ์นี้จะเอามันทำอะไรโปรดติดตามได้ในคลิปนี้จ้ะ
ของฉลากสีทองหรือฉลากสีแดงที่ทุกท่านนั้น คุ้นเคยแล้วก็มีติดครัวกันอยู่แล้ว ในวันนี้ค่ะเรายังมี product ใหม่นะคะที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นพรีเมียมนะคะมาให้ทุกๆท่านได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะน้ำปลาตราหอยนางรมไลท์ค่ะ ที่คิดสูตรขึ้นมาโดยเฉพาะค่ะ เพื่อผู้ป่วยโรคไตหรือว่าผู้ที่รักสุขภาพ เพราะเรามีการลดโซเดียมลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนั่นเองค่ะ ในสูตร less sodium นะคะ นั่นก็คือขวดสีขาวที่อยู่ด้านหลังเชฟของเราค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะเชฟค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับนะคะเข้าสู่นะคะบูธกิจกรรมของเราด้วยในวันนี้ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะสอบถามเชฟนิดนึงค่ะว่าในส่วนของการเตรียมวัตถุดิบวันนี้
ครับ
จะรังสรรค์เมนูอะไรให้ทางเราได้ชิมกันคะ
ก็จริงๆแล้ว พอได้เห็นนะครับ ซอสเนี่ยมีความโหลงตัวมากผมก็เลยนึกถึงสิ่งแรกที่ปกติเราจะทานกันบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ปลาจุ่ม
อ่า
หรือจุ่มปลานั่นเอง
จุ่มปลาหรือปลาจุ่ม
ใช่ครับจุ่มปลาก็คือเอาน้ำสต๊อกเนี่ยแล้วเราเอาปลามาจุ่ม
นี่ ค่ะ อ่า
มันจะได้มีความนุ่มของปลาครับ
นี่นะคะ ซึ่งวันนี้เชฟเลือกใช้เป็นปลาสำลี
ใช่ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวแบบจริง ๆ แล้วน้ำสต๊อกนี่มันต้องมีการแบบปรุงรสชาติอะไรให้มันแบบกลมกล่อมไหมคะเชฟ
ถูกต้องครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ใส่แบบไทยๆเราเนี่ยนะครับ ก็มี
ค่ะ
ตะไคร้
ค่ะ
รากผักชี
อ่า
ข่า สามชนิด
อ่า เป็นแบบสมุนไพรใส่เข้าไป
เป็นสมุนไพรใส่เข้าไปแล้วเราก็ใช้ก้างที่เราอ่าแล่ปลาเนี่ยนะครับเตรียมเป็นน้ำสต๊อกไว้ก่อน
นี่ ค่ะ นี
แล้วผม่ก็มีการปรุงรสเข้าไปก็คือผมใช้
ค่ะ
อ่า ไลท์
นี่นะคะ เป็นหอยนางรมตัวนี้หอยนางรมไลท์สูตร
ใช่ครับ
less sodium
ซึ่ง ข้อข้อดีของเขาคือ less sodium หนึ่งนะครับแต่ว่าได้กลิ่นน้ำปลาเท่าเดิม
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นความหอมของน้ำซอสเนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่า กลมกล่อมมัน
อ่าแน่นอนเลยนะคะ
มากๆ
แล้วก็วัตถุดิบของเชฟในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีอะไรเยอะจนเกินไป สามารถนำสูตรไปปรับใช้ที่บ้านได้เช่นกัน
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะเชฟคะ
ใช่ครับซึ่งปลาเนี่ยเราก็มาทานคู่กับผัดมันฝรั่งสไตล์เกาหลีซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องเคียงชนิดหนึ่งผมว่ามันเหมาะที่จะมาทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ นี่นะคะ ซึ่งนอกจากมีแบบจุ่มปลาแล้วก็ห้ามขาดเลยก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดตราหอยนางรมของเรา
ต้องครับผม
นะคะ ที่มีแบบรสชาตินะคะ เปรี้ยวหวานเค็มลงตัวด้วย
ใช่ครับ
อ่า
สุดท้ายนั่นก็คือการผัดมันฝรั่งเนี่ยมันขาดไม่ได้มันต้องมีกลิ่นความหอมของน้ำปลาเช่นกันผมก็เลยเลือกใช้ตัวสีน้ำเงินอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่า เป็นตัว selected ตัวนี้
ผมต้องการความเข้มขึ้นมาหน่อย
ให้มันเข้มข้นขึ้นใช่ไหมคะเชฟคะ
ใช่ครับแต่ว่ามีความหอมเหมือนเดิม
อ่า นี่เลย
ซึ่งก็เลยใช้เป็นตัวสีน้ำเงินครับเพราะ
โอ้โห
มันผมว่าถ้าเราอยากจะผัดนะผมว่าสีน้ำเงินเนี่ยเหมาะมากเลยแต่จริงๆอะอยู่บ้านผมอาจจะใช้ฉลากสีทอง
ค่ะ อ่า เพราะว่า อืม
เพราะว่ามันเป็นความผมว่ากลมกล่อมดีมากๆเลย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าฉลากสีทองกับฉลากสีแดงเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าอยู่กันมาอย่างยาวนานตอนนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เราก็มีสูตรใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น less sodium หรือ Selected ตัวนี้ ซึ่งวันนี้เชฟเลือกใช้ทั้งสองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเราเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะคะ ว่าเมนูของเชฟในวันนี้นะคะ จะออกมาเป็นอย่างไร โอเคค่ะ เดี๋ยวให้เชฟได้เริ่มวิธีการแรกเลยค่ะเชฟคะ
ครับ ได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมจะผัดมันฝรั่งก่อนนะครับมันเป็นเครื่องเคียงซึ่งเดี๋ยวผมจะวางไว้ตามด้านใต้ของถ้วยเพื่อให้ได้สามารถทานเคียงคู่กับจุ่มปลาของเรา
ค่ะ ค่ะอ่า โอเคเลยค่ะ
ครับ
โอ้โห
ก็จริงๆวัตถุดิบวันนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับสำคัญที่มันฝรั่งเป็นหัวหน้าของเราเพราะเป็นผัดมันฝรั่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ แบบก็คือต้องหั่นแบบซอยแบบนี้เลยไหมคะเชฟขาจริงๆแล้ว
ใช่ครับจริงๆหั่นได้หลายๆวิธีแต่ว่าถ้าตำรับเขาก็จะให้หั่นเป็นแบบเหมือนชูสตริงหรือว่าเป็นเชือกรองเท้า
ค่ะ อ่า
จริงๆก็คือก้านไม้ขีดไฟนั่นเองถ้าพูดง่ายๆนะครับ
อืม แต่ใครที่จะไปทานทานเองที่บ้านก็ปรับได้นะคะ บางทีอาจจะไม่ถนัดอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับได้ใช่ไหมคะเชฟขาโอเค
ใช่ครับจริงๆสามารถหั่นเป็นแบบไหนก็ได้แต่ที่สำคัญทำไมเราถึงต้องหั่นให้มันเล็กก็เพราะว่าอาหารมันจะได้สุก
ค่ะ อืม
ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทั่วถึง
อ่า อันนี้ก็เป็นเทคนิค
เพราะมันฝรั่งนี่เราทานดิบไม่ได้
อ่า นี่ค่ะ เป็นเทคนิคนะคะ จาก ChefMan วันนี้นะคะ ซึ่งเริ่มต้นนะคะ ในเมนูนี้นะคะ จุ่มปลาสำลีเนี่ยนะคะ ที่จะทำในวันนี้ เดี๋ยวจะเริ่มจากการผัดนะคะ ในส่วนของตัวมันฝรั่งก่อนนะคะ
เมื่อกระทะร้อนครับผมก็จะใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแล้วนะคะสำหรับใครที่ได้กลิ่นหอมนะคะยั่วยวนใจอดใจไม่ไหวก็สามารถเดินมานะคะ ที่บูธนะคะ ของน้ำปลาตราหอยนางรมได้เลย เพราะว่าตอนนี้นะคะ ทาง ChefMan ของเรานะคะ ซึ่งเป็นกูรูนะคะ ด้านในส่วนของอาหารตะวันออกของเราเนี่ยนะคะ ก็กำลังเริ่มในการที่จะทำอาหารแล้วนะคะ
เริ่มต้นผมว่าจะผัดให้มันฝรั่งนั้นสลดลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันฝรั่งมันจะไม่สุก
ค่ะ นี่ ก็คือว่าพยายามที่จะหั่นแล้วก็ผัดให้มันสุกได้ง่ายนะคะ
ใช่ครับก็ให้มันสลดโดยง่ายๆคือมันดูสลด
อืม คือสลดนี่ต้องแบบทำยังไงคะเชฟขาแบบ
มันจะห่อเหี่ยวลงมานิดนึง
ห่อเหี่ยวแบบหงอยๆเศร้าๆ
ตอนนี้มันยัง มันกำลังเต่งตึงอยู่
อ่า ซึ่งเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง เอ็ม ซี ก็จะสลดแล้วเหมือนกันค่ะเชฟ
จากนั้นผมใส่เห็ดหอมครับแล้วก็เป็น
เห็ดหอม
พริกหวาน
ค่ะ
เพื่อสีสันครับ
อ่า อันนี้คือเน้นสีอย่างเดียวเลยเหรอคะเชฟคะ
จริงๆมันมีความหอมอ่อนๆแต่ว่าเรื่องสีสันเนี่ยสำคัญครับในการทำอาหาร
อืม อื
เพราะว่าอาหารมันก็จะดูน่าทาน
ม ค่ะ
ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีสีสันหลากหลาย
อ่า แต่กลิ่นหอมมากเลยใช่ไหมคะพริตตี้บอกกลิ่นหอมมากตอนนี้
นี่ขนาดยังไม่หยอดน้ำปลานะ
จะทนจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ
เสร็จ
ค่ะน้ำปลาตราหอยนางรมนะคะ
คือซอสครับ
ตัวนี้สูตร Selected ของเรา
ผม ใช่ครับ ผมก็จะเหยาะ
ค่ะ
ให้มันโดนความร้อนตรงบริเวณกระทะด้วยเพื่อให้เพื่อให้ได้กลิ่นความหอมมากขึ้นครับ
อ่า เป็นไงคะเชฟค่ะง่ายไหมคะ โอ้โห ออกแบบมาแบบเหยาะง่ายมาก
ที่สุดครับ
นี่
แถมยังปิดง่าย
ปิดง่ายด้วย
แล้วก็เก็บรักษาได้สะดวก
นี่นะคะ
อันนี้คือแค่วางก็ดูหรูแล้วนะครับ ในร้านในบ้านนะ
ใช่ค่ะเป็นแบบแพคเกจจิ้งใหม่ที่ต้องบอกว่าหรูหรามากๆ บ้านใครที่ตกแต่งสไตล์ครัวแบบมินิมอลนะคะ หรือครัวอื่นๆ แล้วกลัวว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวจะมีขวดนู้นขวดนี้วางแล้วรกนะคะ สามารถเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ จากหอยนางรมของเราที่เป็นตัวน้ำปลา Selected นะคะ หรือว่าในส่วนของหอยนางรมไลท์ได้เลย เพราะว่าขวดเขาสวยนะ คุณจะวางมุมไหนของบ้านเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นของประดับตกแต่งหรือตั้งโชว์ได้ด้วยนะคะ ได้กลิ่นหอมของน้ำปลาขึ้นมาแล้วค่ะเชฟขา
ครับ ต้องขอชิมนิดนึง
ในสูตรของ Selected นี่เข้มข้นจริงๆ นี่ค่ะ ตอนนี้เชฟชิมรสชาติอยู่นะคะ เติมอีกนิดนึง คือคือต้องบอกว่าในส่วนของสูตรการผัดมันฝรั่งของเชฟเนี่ยนะคะ มีมันฝรั่งเอ่ยมีแครอทนะคะ มีพริกนะคะ มีในส่วนของเอ่อหัวหอมนะคะ หรือว่าเห็ดหอมต่างๆเนี่ย แต่เครื่องปรุงเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราใส่แค่อย่างเดียวเลยก็คือน้ำปลาตราหอยนางรมค่ะ ในสูตร Selected เท่านั้นนะคะ กลิ่นที่ทุกท่านได้กลิ่นอยู่นี้ ยังไม่มีแบบเครื่องปรุงรสอื่นเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก
และใส่ต้นหอมปิดท้ายครับก็
อ่าโรยต้นหอมปิดท้ายนิดนึง
เป็นอันครบ ใช่ครับ สีสันครบถ้วน
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ผัดมันฝรั่งด้วย Selected Fish Sauce ครับ
นี่ โอ้โห แต่สีสวยจริงๆด้วยนะคะ เชฟค่ะที่เชฟบอกว่าสีสันของอาหารเนี่ยมันแบบ
ใช่ครับ ผมเน้นที่สีสัน
น่ารับประทานขึ้น
ส่วนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตวางเพื่อที่จะอุ่นน้ำสต๊อก
อ่า อันนี้คือน้ำสต๊อกที่เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สูตรของเชฟก็คือง่ายๆเลยทั่วไปนะคะ ก็ใช้แบบว่าสมุนไพรที่คุณมีที่บ้านเนี่ยแล้วก็ใส่กับตัวก้างปลาสำลีที่ได้แร่ออกมานะคะ แล้วเรียบร้อยเนี่ยเอาก้างใส่ลงไปในน้ำสต๊อกด้วยให้มันเข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ อ่าในส่วนของตัวแบบผัดมันฝรั่งที่เราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยน้ำปลาตาหอยนางรมอย่างเดียวนะคะ ในการปรุงรสก็นำมาจัดใส่จานรอไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะรอจุ่มปลาสำลีนะคะ จากน้ำสต๊อกมาเติมนั่นเองนะคะวิเห็นแค่นี้ก็ ท้องร้องแล้วนะคะ นี่ยังไม่เที่ยงเลยแต่ว่าเราเริ่มหิวแล้ว
ครับ
อะไรแบบนี้ค่ะที่แบบว่าไม่ชอบทานเค็มนะคะสามารถใช้สูตร less sodium ตัวนี้ได้เลยนะคะ ซึ่ง ChefMan วันนี้เลือกใช้เช่นเดียวกันค่ะใช้สูตรตามนี้ได้เลยนะคุณจะได้รสชาติอาหารที่อร่อยนะคะเหมือนมีเชฟมาทำให้ทานเองที่บ้านเลยนะคะในช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะหลายๆท่านเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ชิมรสชาติอาหารของเราในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะอดใจรอครู่เดียวนะคะรับรองเลยว่าอร่อยถูกปากถูกใจแน่นอนโดยเราใช้นะคะวัตถุดิบเนี่ยน้อยมากรวมไปถึงเครื่องปรุงไม่ต้องค่ะมีแค่ผลิตภัณฑ์จากหอยนางรมของเราเนี่ยเพียงพอแล้วอร่อยครบจบแล้วค่ะ เดี๋ยวรอชิมได้เลยนะคะในวันนี้นะคะ อ่าแล้วก็ยินดีต้อนรับด้วยเผื่อว่าท่านใดผ่านไปผ่านมาแล้วอยากจะเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราค่ะที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะซื้อนะคะอยากจะได้นะคะก็รอในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมีการจำหน่ายปลีกให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะแต่ว่าในระหว่างนี้หากอยากพูดคุยนะคะเกี่ยวกับธุรกิจในเรื่องอื่นๆในเรื่องการดำเนินการต่างๆค่ะก็สามารถเข้ามาปรึกษานะคะกับทีมงานที่ปรึกษาของเราเนี่ยที่บูธกิจกรรมได้เลยเช่นเดียวกันเราอยู่กันทุกวันนะคะในงานแห่งนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยเนาะดังนั้นเนี่ยใครที่อยากมาปรึกษาพูดคุยมีปัญหาอยากสอบถามนะคะสอบถามกันได้เลยนะแล้วก็ ตอนนี้เชฟนำปลาลงไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่านี่เลยนะคะน้ำสต๊อกเริ่มเดือดได้ที่แล้วเราก็จะนำปลาสำลีค่ะที่ทางเชฟเนี่ยได้แร่แล้วก็จัดเตรียมเอาไว้นะคะลงไปนะคะเพื่อลวกในน้ำสต๊อกนั่นเองค่ะโดยน้ำสต๊อกนี้เช่นเดียวกันไม่ได้ปรุงรสอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะใช้แค่น้ำปลาตราหอยนางรมไลท์ในสูตร less sodium แค่อย่างเดียวเท่านั้นค่ะในการปรุงรสชาติ ได้กลิ่นหอมนะคะตอนนี้ เดี๋ยวต้องแอบถามเชฟนิดนึงว่าเทคนิคในการที่เราจะลวกปลาให้มันมีความพอดีเนี่ยมันต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้าง
จริงๆก็ง่ายมากครับ พยายามอย่าใช้ ความเดือดที่มากเกินไป
อ่า
แต่ว่าก่อนใส่ปลาน้ำต้องเดือดนะครับ
ค่ะ เอาน้ำต้องเดือดก่อนแบบต้องร้อนจัดเลย
ใช่ครับ ต้องร้อนจัดเลย แต่ว่าหลังจากเราใส่ปลาลงไปปั๊บไม่ต้องให้เดือดแล้ว
ค่ะ
แต่เราจะ
เราลดอุณหภูมิลงอย่างนี้เลยค่ะเชฟ
ใช่ครับเราจะโพสลดอุณหภูมิให้มันแค่เหมือนการ ผมไม่แน่ใจให้มันใช้ความการต้มแบบอ่อนไฟอ่อนๆเพราะความสำคัญคือความนุ่มเนี่ยก็คือการเอาเนื้อ
อ่าต้มแบบไฟอ่อนลวกแบบไฟอ่อน ค่ะ
น้ำในเนื้อเนี่ยมันหลุดออกไปจากตัวเขาดังนั้นเราไม่จำเป็นไม่ต้องการให้มันออกมากเกินไป
อืม อืม เพราะว่าถ้ามันร้อนจัดเนี่ยมันจะเละด้วยถูกไหมคะเชฟคะเพราะว่ามันเป็นเนื้อปลา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะคะใครที่แบบว่าอยากได้อาหารที่เป็นเมนูแบบว่ารักสุขภาพนะคะวันนี้นอกจากตัวผลิ ลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะคะ เชฟก็ยังเลือกใช้นะคะ ในส่วนของเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นเนื้อปลาด้วยเนาะเพื่อที่จะได้โปรตีนสูงแล้วก็ไขมันต่ำนั่นเองค่ะ ใครที่แบบอยากจะลองชิมแล้วนะคะ ก็รอสักครู่เดียวอดใจรอกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางเราเนี่ยก็แทบจะอดใจไม่ไหวแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทุกท่านเนี่ยจะได้ชิมไปพร้อมๆกันอย่างแน่นอนเลยนะติดต่อกันได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับบูธกิจกรรมของเราค่ะจากบริษัทน้ำปลาพิชัยจำกัดนะคะ
นี่นะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีหลายผลิตภัณฑ์มาให้ทุกท่านได้เลือกชมเยอะมากๆนะคะ
ใช้แค่เครื่องปรุงพื้นฐานอย่างน้ำปลาเท่านั้นนะฮะนี่
เจอกันได้ทุกวันเลยค่ะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ